Minecraft HellWar.
ยังไงกัน ใช่ ชุดเกราะก็จะพังแล้วนะ อุ๊บ มาแล้ว1เม็ด โอเค โอ้ยข้างบน อะไรกันเนี่ย อุ้ยปลาโครงกระดูกมายังไงนะ แร่มิทริลเราอยากได้นะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะแร่มิทริล มันก็แค่ของมอด ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ค่อยอยากได้ ทำไมไม่แร่เยอะ อันนี้ไม่เข้าใจ แต่เราคิดว่า เวอร์ชั่นใหม่ก็คือแร่เพชรอะไรพวกนี้หาง่ายขึ้นมากเลยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจกันว่า เป็นที่อะไร แล้วเพชรข้างล่างก็มี เอ้ย มันเยอะแปลกๆนะ เสียงเหมือนกระดูกเลยฮะ ใช่ เสียงกระดูกจริงด้วย โอ้แสดงว่าแร่มิทิวขุดยากมากเลยดิ โอ้ขุดยากจริงด้วยอย่างนี้ขุดใต้น้ำก็ตายสิ โอ้ my god แล้วคือได้มาแค่เศษเสี้ยวเล็กๆมีธนูทำไมไม่ยิงวะ ดวงวิญญาณ5ดวง ยังไม่ได้ฮะ โอ้ยโดนดูด ใต้น้ำมีเพชรอีกไหม โอ้โหยังมีอีก โอ้โห นู่นอีกเดี๋ยวมันแปลกนะ แต่ละอันที่คือเราโอ้โห แต่ก็ไม่แปลกเพราะเวอร์ชันนี้เราก็เจอเพชรเยอะอย่างนี้หลายรอบแล้ว แน่แค่ปลา อยู่ในส่วนของปลาไปแซ่ โอ้ เจอเรื่องอะไรดีๆเข้าแล้วล่ะ โอ้ตรงนู้นก็มี โอ้ตรงนี้ก็มี แต่เรารู้แล้วแหละว่าตอนนี้คือเพราะเรามี resistance ทำให้เราจะไม่โดน โจมตีง่ายๆก็คือเราจะ ถึงแม้จมน้ำก็เลือดจะไม่ลด เจอเรื่องดีๆเข้าแล้ว จริงๆคือเราไม่อยากจะพูดนะแต่ว่า ไงตอนนี้เรามีของที่มันดีอยู่แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะไปใช้โกง ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้ใช้โกง นะก็ใช้ของมอดที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแทน โอ้เนมแพ็คมาอย่างง่ายนะ เอ้ยเมื่อกี้ โอเคไม่ใช่เราคิดเองโอเค อย่างว่านะฟอร์จูน1มัน ยังไงก็แค่ฟอร์จูน1แต่ตอนนี้ก็ได้39แล้วก็ ปัญหา โอเค นั่นสินะ เราได้ระยะไกล นี่ เรายอมเสี่ยงสร้าง โซซอสก่อน หรือว่าจะทำเป็น โซเฟลมเบิร์ดก่อนดีนะ อ๋อ แต่ยังทำได้อยู่ก็โอเค มา โซเฟลมเบิร์ด อาวุธระยะไกลที่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น บอกตามตรงก็คือมันค่อนข้างที่จะ ต้องยิงห้ามโดน แต่ต้องยิงใกล้ๆ สาธิตแล้วนะ โซเฟลมเบิร์ด ฮึบ ระเบิด โอ้ย ตุ้ม จริงๆยิงไปตรงตัวอะไรก็ได้ โอ้ย แต่เสียงก็คือเวลา ดาเมจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ายิงโดนตัวมันจะไม่ระเบิด อันนี้ก็งง โอ้โอ้ ไอ้เจ้าโครงกระดูกหายไปไหนเนี่ย ก่อนลงมาตรงนั้นก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เปี้ยง เสียงธนูนี่นะ แกละ โห สองตัวเลย ปึ๊บ ตุ้ม บูเฟลม โซเฟลม เบิร์ด วาร์ปเก่งจังล่ะ อือหือ ตูมเลย อยู่ไหนกันนะ แน่ เจ้า Enderman นี่เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย คิดว่าจะแข็งแกร่งกว่านี้อีก โอ้ damage มันเบานี่นะ โอ้ ดูดเหรอ เป็นปัญหาเนี่ย โอ้ หวัดดี โอ้ เหมือนจะตายฮะ สังหารได้แล้ว กระจอกกว่าที่คิดเยอะเลยนะ เออ โอ้โห โดน โอ้ไม่เห็นจะเจ็บเลยฮะ ว่า Ender Pearl กับ Eye of Ender นี่พอที่จะไปสังหารมังกร แล้วสิ หมายถึง มังกรตัวใหญ่นะ ระยะไกลเจอระยะไกลด้วยกันหน่อยไหมล่ะ โอ้ย หลังจากที่เราได้ดาบโกงนี้มา ก็ดีขึ้น ต้องการอีกราวๆ3ตัวสำหรับซอมบี้ ซอมบี้เหรอ ตรงนี้นี่มัน ยังไงตอนนี้ที่น่ากลัวสุดก็ต้องเป็น Mutant Creeper สินะ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ตกใจหมด ขอบคุณที่ดูดเข้าหานะ เจ้าใบสลามก็น่าสนใจ ก็ต้อง ไม่ดรอปซะด้วย หยิ่งจังนะเราเนี่ย ไม่ดรอปอีกแล้ว โจ้เมื่อกี้เราเหมือนเห็น แล้วมันหายไปไหนหมดแล้วล่ะ ซอมบี้ชาวบ้านเมื่อกี้อะ โอ้ รัวเป็นช็อตเลยแม่กอด my god แจมแมท ขอร้องพอเถอะ โอ้ นี่อะไรกันเนี่ย มีคนเคยมาตั้งแคมป์ที่นี่ด้วย ที่นี่ก็น่าสนใจแฮะ โจ้ไปข้าอยากได้อเมทิสแถวนี้ ถ้ามีอเมทิสน่าจะดีฮะ เฮ้อ ดูท่าทางน่าจะมาตั้งแคมป์ที่นี่กันเยอะนะ นี่มัน เรียกได้ว่าแบบว่าเหมือนกับเป็น dungeon เลยนะ เพราะว่า dungeon ก็ต้องมีคนมาตั้งแคมป์เยอะอยู่แล้ว ลง dungeon ก็คงไม่ได้ลงมาแค่วันเดียว น่าจะต้องลง dungeon หลายรอบ พอสมควรเลย ครบแล้วนะ ถ้ามีไม้แล้วก็ โอ้ พูดถึงไม้ นี่ไงไม้ หลบไปแซ่ไม้ใต้ดินนะ เอ๊ะ แล้วจะอุตส่าห์คราฟเพื่ออะไรกัน สุดท้ายก็กลับมาข้างบน เดี๋ยว มันต้องใช้อะไรกันเนี่ย อ๋อ อยู่ที่มือข้าอันหนึ่งไง มา Starburst Stream ได้แล้ว ตอนนี้ค่า Starburst Stream ได้แล้ว มีคนบอกฆ่า Starburst Stream ไม่ได้ ไม่สิ มีแต่คนบอกว่าฆ่า Starburst Stream ได้ พูดผิด เอาเป็นว่าถ้าฆ่า Starburst Stream ได้แล้วก็มัน ต้องเปลี่ยนมุมมองหน่อย ใช้ดาบเดียวตีอะ หามอนที่เหมาะกัน เฮ้ย วิญญาณน่ะ ตียากชะมัดเลย ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ Starburst Stream Starburst Stream มุมมองเดิมเหอะ โอ้ แก โอ้ Starburst Stream คือดาบอีกข้างหนึ่งเรางงเหมือนกันทำไมมันต้องถือท่านี้ด้วย เอาว่าโอเค ได้เวลาเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณ Starburst Stream เข้าสู่โหมดเบียว เข้าสู่โหมดเบียว ตูม แหมเป็นไงล่ะ ตัวไปตอนนี้ Mutant Enderman เริ่มเกิดแล้ว ตอนนี้ตัวเดียวที่ไม่เคยสู้อย่างจริงจัง แต่เคยเห็นอยู่ไกลๆ ก็คือ แล้วไปตอมอะไรตรงบ้านข้านะ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย จ้อไปเรามีสิ่งนี้นี่นะ โอ้ ฟอร์ดวอลเกอร์ โอเค เรียบร้อย ตาย <laughs> ทรมาน ทรมานบอกเลยจังหวะนี้ สงสารเลยอ่ะ โอ้ ไม่นะ เลือดข้า โอ้ เหลือครึ่งหนึ่ง โอ้ย ดาวเต็มไปหมดแล้วเนี่ย วันนี้อัดไป2คลิปเลยนะ คลิปก่อนก็อัดวันเดียวกันนี่แหละ ส่วนวันนี้ตัดไปแล้ว2คลิป เอานี้อาจจะได้ตัด3คลิป โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again goodbye.